อุ้ยน้ำเงิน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 
ตัวใหญ่มากครับโอ้
โอ้
เอฟเอฟโอ้โอ้
ครับครับ ดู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 มา โอ้ นี่เนี่ย โอ้ยน้ำเงินล้วนๆครับน้ำเงินเยอะๆเลยนะครับผม โอ้โห ขี้โคลน ลึก เป็นคืบ <laughs> ว้ารถเครื่องมาบ่ได้แล้ว โอ้โห สวย น้ำสวยน้ำสวย
เดี๋ยวบุกเฮ้ย
ไปยัง
เดี๋ยวบุกเมาขอกหัวเมากี่ห้างห้าง
เออห่านงัว
หัวหัวหัว
เดี๋ยวอยู่นี่แล้ว
เห็นมันจับหม้อเนาะ
เออฟังปุ่นอ่ะผมจะใส่ฟังปุ่นอ่ะ
โอ้
บ่ขึ้นแล้ว เขาเดิม เหนือมันบ่ตกว่ะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหอย่าวิ่งลงน้ำละเอาเรือมา เดี๋ยวเขาไว้เขาไปกลับไปไว้ปุ่น
เดี๋ยวหน่อยสิ
ฮะ
ดีนะจ้าหน่อย
เออถ้าจะแม่นนะพี่ดิ้งใส่เน่งอะ
พูดเลย
เออ ไปเลยพี่สไลด์ขึ้นมาขึ้นข้างเลย โอเค
ดูดิเตอร์
น่ะ
ถอดกระบุดวันนี้
ไว้นี่กะ เออไว้นี่
ลงไป นี่เขาก็มาสวยตีนี่ใส่นี่เลย
ขุดแจเรือ
เออติดตักน้ำเหี่ยวเดียวมากี่เออเออ
เอามีดปาดออกมีมีดมาแล้ว
ปาดเอา
มันต้องหมุนมัน ได้ละ เกือบถอดบออก
โอ้
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาลงเบ็ดนะครับ นี่นะครับ ได้ทำไว้แล้วนะครับเบ็ดสายผูกกับตามกิ่งไม้นะครับผม ก็มากับพันที่นะครับผม
เดี๋ยวครับ
ทางโน้นนะครับ เหยื่อที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็นนี่เลยครับผม ไส้เดือนใหญ่นะครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับผมตัวเกือบเท่านิ้วมือนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม ก็หลังจากที่น้ำลดนะครับ น้ำน่านท่วมนะครับท่วมไป ต้น แขมทางเหนือเรียกต้นแขมนะครับ ก็ ลดระดับลงนะครับผม ก็น่าจะมีตัวกินแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลยดีกว่าครับผมไป
ปลาเข้าชุดเลยเนาะ
น่าเข้าหน้ารุ่น ได้รุ่นได้รุ่น เห็น ไหนก็
เฮ้
น้อยบอกเสียบกึ่งตัว
กึ่งกลาง มันดิ้นเนาะ
แบบเนี้ย
เออ มันดิ้นป่ะ
ลองดู แล้วไส้เดือนจะบ่ตายกี่ป่ะ
เฮ้ย
ต้องจับให้ดีหน่อย ตามหลัก ตัวใหญ่
เขาก็ลืมตัด
แล้วปลากินก็คือลงอ่ะ
เราลืมตัดผมมาตัว
ทำเครื่องใหม่
เออ
เป็นปลากินไม่ได้ มาลงลึกหรอก
ลึก เกียกเขาก็สั้นอยู่เป็นยาว
ดำได้อยู่มุง
เออ
น้ำบ่ไหลป่ะ ถ้าน้ำไหล
ได้ทำได้
มันมาหา อยู่น่าจะบ่ตาย ข้าวกินมันเด้อ ใหญ่
ส่วนปีข้าวมันใส่กระตั้มหลายเพื่อนนะ ตับใส่กระตั้ม
มา แต่งนะ มันแต่งไอ้นี่มัน
เพียวเข็มนี่
ทาง ถ้าเบ็ดน้อยนี่ได้กินเลย
นั่นไง ฮะ
เบ็ดน้อยนี่ได้กินเลย
เบ็ดเบอร์17เลยเนาะ
นี่ก็ใส่รุ่นไปไง ต้องเหลือแต่บุ้มบุ้มบุ้ม
หมูยังยังก็ โต ขาวขวางมันเป็นยัง ดีตกเนี่ย
ค่อยลง เดี๋ยวไป
ขาวก็มันเป็น
ปลาเยอะถ้าลงเป็นเล็กนี่
อุกอักอุกอักอุกอัก พันก็โอ้เนี่ยตั้มตั้มแต่ก่อน เออเพราะเนี่ยมันตัด หายเหี้ยขึ้นมาแล้วก็ล่องลงเลย
ได้อยู่
ได้ไง พี่อ่ะจอกอะไร ก็ตั้มโกดกัน กังติดหลายพุ่นบ่ พุ่นนี่เก้าสูงเลย11 กิโล น้ำพอใสนั่นนะต้อม นั่นน้ำน้องปีดิ่งได้ตัวเดียวปีเดียวปีดิ่งได้จนมัน
เอาละครับผม โดนแล้วพี่โดนแล้วครับโดนแล้วครับ อุ้ยน้ำเงิน อุ้ย
อีบ
นี่ครับ
โอ้โห
น้ำเงินหรือแดงไม่รู้ครับผมใหญ่ขนาดนี้
น้ำเงินหรือแดง
เฮ้ยเสร็จแล้วครับหนึ่ง
รุ่นต้อม
เนี่ย พี่ ไส้แขนอะไส้เกือบโลอะ
ปีได้โลปลายก่อน2 โลปลายก่อน เร็ว
โอ้เท่ากับขวดน้ำ
โอ้ เท่ากับขวดน้ำเลยครับ
เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ไหมครับผมก็ ไส้เดือนออก โอ้ รถไหลรถไหล
เดี๋ยวเขียนนิดหน่อย
สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ก็ พากันออกมานะครับเจอพันที่นะครับ ทำอะไรพี่
ครับ
เก็บไส้เดือน
เก็บไส้เดือน เอียนน้อยเอียนน้อย
นี่ครับ เขาจะไต่ออกมาแบบนี้เลยนี่ครับ
หมกมันตก
ไส้เดือนครับหมอกออกหมอกลงนะครับไส้เดือนออกนะครับไว้เก็บใส่ ปลาเล็กนะครับเพราะว่าเย็นนี้เราใส่ปลาเล็กกันดีกว่าแต่วันนี้ เราไปลุ้นปลาใหญ่กันก่อนถ้าปลาใหญ่กินแล้วก็ไส้เดือนไอตัวเล็กแล้วก็ปล่อย <laughs> แต่ถ้า ปลาใหญ่ไม่กินที่เราลงไว้เมื่อวาน
ใส่ปลาเล็ก
เราไปใส่ปลาเล็กครับ <laughs> เดี๋ยวเราลงไป ลุ้นกันครับ ว่าเป็นยังไง
มีแต่สันบน
มันมีแต่ส่วงบนนั่นแหละส่วงที่มันมีนะเดี๋ยวนี้มันบ่มี
ถึงเนาะ
ปุ่นมันจะออกไอ้ตี เขาจอดเรือหลุมบุญนะ ไหล ขนาดแจ่น้ำเหมือน บ่ตายเนาะ
หมดต้อง
เนี่ยมันมามีนี่พี่ร้านกาแฟมานี่ มาถึงร้านกาแฟเดี๋ยวนี้สวนอะไรก็สวนเหลง
หมก
เหลียวไปก็เงียบ <laughs> แต่มันอาจจะนอนนิ่งๆก็ได้
ว่ามันอ่อนนี่
<laughs> มันอาจจะเหนื่อยก็ได้ นอนนิ่งๆน้ำลงไหลอยู่นะนี่ น้ำลดแล้วครับ เพราะว่าฝนไม่ตกมา4 วัน 5 วันแล้ว เมื่อวานยังอยู่ยังสูงอยู่ ตอนกลับมารู้สึกว่าน้ำมันลดลงนะครับ ก็บ่ถือบ่ลดแล้วพี่ บ่ลดหรอก
ตาย
เท่าเดิมเท่าเดิม ไม่ลงไม่ลง แรกนึกว่าน้ำลด นะครับ แต่เดี๋ยวเรารู้หลังแรกตั้งแต่เรือนี่ลงไปเลยไหลลงไปนี่ แล้วเราก็ ไปดูจากเหนือลงมา
บรรยากาศดีดีเนาะ
บรรยากาศอย่างเดียวอันนี้ กินแรกตื่นตี 5กว่าวะ
ต้ม
เอ้ยตี 5 2 นาที
ต้ม
ลุกกดพอนาฬิกา6 โมงกันเด้อ กลาย6 โมง 5 นาทีลำมา5 นาที
จะดูดในยาเนี่ย
บึ้งออกมาเก็บไว้สักเดือนหน่อย จะไม่ได้คุด รอ
นะปีก็ขึ้นที่นั่นนะกี้
ดูเก็บไปก่อน
เขาจะไม่ได้ขุด
ดูนี่เลยบึ้งกลับมาเก็บไว้เอาเพื่อ
ไม่ได้เขาจะ ใส่กำเดียวฮะ นี่บุกิน โอ้ โอ้
ยังอยู่ก็บ่ตายอะไส้เดือน ไม่ตายก็ดีไป
ตั้งหุ่น5 โลเนี่ยสองตัวนู้น วัด
มี
หวังลูก
หวังใส่7 โล3 ตัว <laughs> ปีเดี๋ยวเอาใส่ยาวแกได้นี่เนี่ย สักคอเดี๋ยวก็อยู่แล้ว
แก้วน้ำมันที่มันน้อยนะ
บอกอันนี้เนี่ย ดึงมายาวแก
แค่ก็มันงมกลางให้หน่อยฮะ
เนี่ย
แค่
บ่
อัน
เข้าบ้านกันแล้วอ่ะ เหลือก็ไอ้แฮก หลังแรกของเรา ผมว่านิ่งๆมันไม่มีปลาใหญ่มั้ง ใส่เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่แต่ปลาใหญ่เราไม่มี เหยื่อมด สองเราโดนครับ
ปลาขาว
เมื่อกี้หลังแรก
ไปนี่ปลาน้ำเงิน
ปลาขาวปะ
ปลาน้ำเงินเนี่ย ปลาน้ำเงิน
น้ำเงิน
โอ้
เฮ้ย เกือบขาด
<laughs> มันมีปันเด้ต้อง
น้ำเงินนะครับ ลื่นตะขอ
เคี้ยวมันก็ยากนะ
ฟันมันนะ
ฟันก็คือเคี้ยวอ่ะ
<laughs> นี่ครับตะขอเบ็ดยังอยู่ในปากเลย
เนาะถูพุทธ
<laughs> เอากระหัวรอหนึ่งตัวโอ้ยสองตัวละเมื่อคืนตัวหนึ่ง
เคี้ยว อยู่ในฟัน
ขอคุณผู้ชมครับ อีกตัวแล้วครับผมอีกตัวแล้วอู้ปลาน้ำเงิน
โอ้บักเอฟ
อุ้ยไซใหญ่
โอ้
ไซใหญ่
โห
โอ้โห ทำครับตัวนี้ เขาแก้มเขาแก้มเอ๊ะแล้ว มีท่านผู้ชมครับ อู้ดูไซใหญ่ไซใหญ่
ใหญ่มาก
เอาเก็บเก็บเก็บ เฮ้ย
บิดเฉยนะ
สามตัวแล้ว สามตัวแล้วไปลุยต่อครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมหันขาวๆนะครับ ลอยอยู่นะครับ
อ่อนมันนะ
โอ้เหนื่อยแล้ว ปลาน้ำเงินนะครับอีกตัวหนึ่งครับผม
อ่อนละ
เกือบตายแล้ว นะครับยังดิ้นอยู่นะครับ นะครับ
เอฟ
โอเค ครับดิ้นดิ้นครับดิ้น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  อุ้ยหลัง อุ้ยน้ำเงิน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 
ตัวใหญ่มากครับโอ้
โอ้
เอฟเอฟโอ้โอ้
ครับครับ ดูดูครับดูมา โอ้โห ดูไซ
ใส่โลนะ
โอ้ยไซโลไซโลครับผมกลืนตะขอนะครับนี่ครับ อ่ะ
โอ้
โอเค นี่ครับเดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ โอ้ย เจียวเจียวว่ะเจียวว่ะ
เดี๋ยวสวยครับสวยใครไม่สวย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ใครไม่สวย
ให้ <laughs> ไปสวยสวย
ผมสวย
เป็น character เก่า ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ตายครับ
อู้เหนียวเป็ด
เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เรือมันไหล นะครับ ฝั่งนี้
ตายครับนี่
ขึ้นจิบน้ำไม่ได้นะครับ นี่ครับตาย
ตาย
ตายไงแกอ่ะลงหาเพื่อน โอเคไป พอครับ
โอ้
มีอีกตัวนึงครับซุ่ม สวยอะครับ แต่มันไปกินเฮ้ย พี่
หิ้วมาแล้วเขาหิ้วมา
เฮ้ย เขามัดมาเดี๋
แล้วมากินเห็นไหมเนาะ
ยวผมแกะสายก่อนเดี๋ยวเฮ้ยมันแปลกมากอะ
เขาได้มาแล้วนะมันลุดมาเนี่ย
แต่เขาได้แต่มันคือแบบ
ลุดมาแล้ว
มันเป็นเจือกเก่าเนี่ยพี่
เนี่ยมัดมาแล้วเนี่ย
เก่ามากเจือก เฮ้ยยังฟุก
ใครจะหิวแกนะ
ผม ยังเท่อะ เขาหิ้วแล้วพี่
เขาหิวน่ะ
อันนี้น้ำไหลพี่ แต่มันตึงๆอยู่นะ
เดี๋ยวมาคนกัน
ย่อนๆเดี๋ยวดูกันเผื่อมันติดแล้วมันไต่
เลยพ่อกูหลังแล้วน่ะ
อะไรดูถูกหลัง
เจ็บมันไปบัน
ไม่โดน
อีไม่โดน
ลืมบอกท่านผู้ชมไปสวายนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ได้มาก่อนหน้านี้นะครับผม ตอนนั้นคือกดถ่ายไม่ติดนะครับกล้องไม่ติด
สวายเล็ก
ได้ลูกมันตัวนึงนะครับ
นี่มันจะมีวะ
อยู่ใกล้ๆใกล้
โอเค นี่นะ สายดิ่ง
ไหนดี แต่ตรงนั้นน้ำตุ่นไง
สายดิ่งนั่น
หายไปดิน้ำมันไหล
ป่าแน่เขาสายเก่งจริง
หายตึงนะ หายตึงดิ อยู่ไปอยู่อ่ะ
อยู่ไปก่อน อู้หวันอู้อยู่
อยู่ ตะโกกโอ้พัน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  พันพันพัน จับตัวกันจับตัวกัน ยังจับไปได้นะ ยังจับตัวไปได้ จับได้อุ้ยหลุดเอ้ย
อียู อีย
หลุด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 ดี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 
เกือบไปแล้ว
ปังไอ้เหี้ย
ตะโกกตะโกก
ตะโกกโกกโกก
ปอกปอกไม่งี้นะ ใจ
เกือบเกือบเกือบดีแต่จับตัวก่อน
เออนี่กระเข่ง
เก่งนะ นี่ถึงหน่อยถึงหน่อยเดียวถึงหน่อยเดียวไส้เดือนหลากลงไว้ เฮ้ยเราได้ไปหาไส้เดือนใหญ่แล้ว ไม่ได้ใช้แล้วนะไส้เดือนน้อย
ไม่ได้ใส่แล้ว
ไส้เดือนเล็กเราไม่ใช้แล้วนะครับ
ปล่อยแน่บุนะ
นี่ตึง อยู่บ่อยู่ เอ้ยยา
ไม่อยู่ เหลือแค่ขอบปากมัน
ผิดยา เดี๋ยวปลาเดี๋ยวลุก เดี๋ยวมาใส่เหยื่อใหม่นะครับ
นั่นก็เข่ง
พูดนะ
พูดเดียว
ใส่ตึงอีกแล้วจะตึงปลาหรือตึงอะไรนะครับ
นี่ครับ
พื้นที่ น้ำสวยครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ น้ำเอาหญ้าไปหมดครับ ใส่กันแบบนี้เลย มีไฟ
โอ้
โอ้ดีรุด
ไปหวันขนาดนักนี่
ขัน ปล่อยมัน
จุ๊บจุ๊บเดี๋ยว
เดี๋ยวลอยมาแกะ โอ้ยไม่อยู่
ผมจริงมันก็อยู่นั่นน่ะ
มันไปที่อยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตัดออก
มันไปหวัน มันไปหวัน
เดี๋ยวตัดออก โอ้
โอ้บักเอฟ โอ้ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้เนาะ โอ
ยังไง้ แต่ตาย
ตายเป็นยัง
เป็นยังกินได้
กินได้ กินได้ทุกเมื่อ
กินได้อยู่
สวยนะครับ
สวยอ่ะ
นี่
นี่มันติดหญ้าตายก่อน ดูไซส์ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ใส่ เกือบโลน่ะ
เนาะ ดูจำนวนปลาเราก่อนดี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 ฮ่าฮ่า
นี่
ยิ้วยิ้ว เอาต่อต่อต่อ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
หวานหวาน
ปลาอะไร
อู้ปลาตะเพียน
เขียน โอ้
สับไปหวานจะเห็นเนาะ
เดี๋ยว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 รุดเดี๋ยวรุดอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ยเจ็บ
หน้าหวังเลยพูดเลย
ติดลึกอยู่
โอ้ตะเพียน
โอ้ยตะเกียนใหญ่เลยดิ เย็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู ผมขอแกะเบ็ดก่อน
โอ
โอ้้ย ใหญ่อ้วนๆครับอ้วนๆ ไป
นี่
ลาเลยครับ ประมาณนี้
เอา
โอ้ยสวายหน่อย
เอาหน่อยเอา
อีกตัวนึงละ
โอ้ ปลาลึงโอ้ ปลาลึง
มันแน่
โอ้ โอ้น่าจะ
สายกระตึงนี่นะ ปลาลึงกันดิ
สวยด้วยสวยหน่อย
สวายเล็ก
ปลาลึงจากในนี่มันใจละ โอ้เต็มเรือเต็มเรือ
เรือ
โอ้ย ไหว
สวาย ตัวนี้สวายขึ้น ตัวนี้สวาย ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่น้องครับ เดือนนะ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
กองปากบุญเลยหายเลย
รุดไงอ่ะ นี่เด็ก เยอะ หลังสุดท้ายเราก็หมดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปยุ่งปลาแล้วก็โชว์ผลงานด้วยนะครับผมว่าจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนครับผมไป ท่านผู้ชมครับ มาดูผลงานของเรานะครับจะยกให้ดูแล้วครับ110นี่ เอา น้ำเงินล้วนๆน้ำเงินเยอะๆเลยนะครับผม ดู เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู นี่ครับ โอ้โห
แม่บอกแป้ เนี่ยขนาดรุ่นไป2ตัวนะ
นะ ตอนหลุดเราไม่ได้ถ่ายนะครับ
5 โลถึงเหรอ
ล่ำไป นี่ครับ
หลวงป่าสบายนะ โอ้เอกทั้งนั้นนะ
มันนิ้ว เดี๋ยวดูจบแล้ว จบแล้วเอ้ย ความนัก
จบเลย
จบเลยจบเลย
กิวแล้วนะ
ไป ท่านผู้ชมครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาลงไปต่อไปอีก แล้วก็ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมและ Facebook ก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ